เอาลูกไปเก็บสิลูกไปเก็บไปเปลี่ยนรองเท้า
รอต้นหอม
รอทำไม ต้นหอมเอาอันนี้มาให้นับตังค์อยู่มั้ง
ต้นหอมอ่ะต้นหอมไก่กินขนมอ่ะ โอ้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 
เช้านี้หมีโทรมาแต่เช้าเลยบ่แม่นอาหารทำพิษติ
เออ
เออ
แล้วว่าหมูโทรมาหาโต
บ่มันบ่โทรดอก
เหลือเอาตังค์ยัง เอาว่า
มันก็เป็นห่วงอีเป้ากัน
อืม ยันนี่เป้าตาย
บ่ตายดอก
เฮาก็ว่าซื้อปลาต้มให้กินเมื่อเช้านี่ก็ไปสั่งเอาหมูบ่ได้ ก็เลยสั่งเอามื้อหน้าแล้วก็ซื้อ
จ้า
บรรยากาศยามเย็นไส้กรอกแม่ยง
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
จะปลูกจะปลา
อืม
เอาไว้ให้เจ๊โคนให้เจ๊โคน
เอาไส้กรอกนะปลาหนอ
ให้
ไส้กรอก20ไง
ครับ พอมีเนื้อมีปลา มีปู
กินมื้อหันบอกปอนแซ่บว่าปลาออนย่างมาเอาอีกมั้ง
<laughs>
เขาบอกว่าแซ่บนะ
ครับ
ซื้อให้หลาน
เขาไปออกกำลังกายที่ไหนครับที่โรงเรียน
เนี่ยอนามัย
อนามัยอ๋อ
หยุดไปช่วงเนี่ยเพิ่งจะออกวันนี้แหละหยุดตั้งแต่พระบัญชียาว
อ๋อ
นั่นเถอะดำเต้นป้าหนอ ก็ไอ้แหววแล้วก็
ก็มีน้องไม้ช่วย
ไปสมัคร
ได้เบอร์
ฟ้าได้เบอร์ 2 อบตมาได้เบอร์ 1 ฟ้าเขาก็มีคนสมัคร
หมู่เฮาบ่มีเผือแล้วบ่มีเผือลงแล้วมันบ่
คนเดียว
แล้วหมู่คุณเนี่ยเก้าเด้
หมู่เก้าสองคนอบตแดงกับยายฟ้า
เหรอแข่งกันเหรอ
เออแข่งกัน บอกก็ยังแล้ว รอวันที่ 5อีกก่อน
ต้องรอบางทีเขาอัดซุ่มเนาะ
เออเขาซุ่มยังวันที่ 5อีก
เขาอัดซุ่มก็ได้ มันจะกินหมดบ่เนี่ยผู้เดียวเนี่ย ซื้อจังเลย
เออนายกก็ได้เบอร์ 1
นายกของเฮาเก่านี่มันบ่
ครับ
นายกเฮาเนี่ย
แล้วของเขาลงใช่มันมีคนแข่งบ่ล่ะ
บ่ฮู้มีผู้แข่งบ่เนี่ย
ยังบ่ลงมันบ่
เออ
ยังบ่มีมันบ่
อันผอเปียกเด้ผอเปียกลงเด้
เขาลงบ่ล่ะ
ยังบ่ไปลงมั้ง
ไปสมัครก็ลง
รอวันที่ 5
อันนี้ให้ใครเนี่ยไม่มียังมีลูก
ยังจ้ะ
เออ
ยังเลยจะกิน
ห้าลูกห้าลูก ครับ ไส้กรอกยืนกินครัวแม่ยงนะครับ
เลิกงานแล้วก็รับจ็อบขายไส้กรอกจ้างเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
<laughs> ต้องถามเจ้าของธุรกิจ
ไปดีดี
<laughs> ขายดีดี
ไป โทรบอกผู้จัดการก็บอกซื้อเลยทีเดียวนี้
เป็นห้าผมว่าแต่ก่อน ไปเกินแล้ววันนั้นถามนะก็ไม่เอา
เดี๋ยว
อันนี้สุกอันนี้สุกแล้วใช่ไหมแม่
เออ
สุกแล้ว
นี่ไส้กรอกยืนกิน ครัวแม่ยง
นายกินไหม
อืม
นี่
เมื่อวานที่ซื้อไป
เดี๋ยว ยังร้อนอยู่ อือหือ อือหือร้อน
ไปเติมทีละพัน
อากาศมันหนาว
เอาเนี่ยต้อลมข้างที่ต้อเนื้อแต่หมอพามเคยบอกว่าทำอะไรไม่ได้ต้องรอให้แก่ก่อนมันจะให้ลอกให้เหรอ
อืม
มันบอกอ่ะ
หอมๆเลยนะครับ อืม จะมีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นปลาแล้วก็ปูด้วยนะครับ
อืมแม่อย่าคิด แม่ยายแม่อย่าคิดไง
นี่หอมๆเลยนะครับ
เอออย่าตั้น แม่อย่าคิดไง
ครับ ร้อนๆครับ
โอ้โหอ่ะ
อืม อืม ครับ ไส้กรอกยืนกิน
ใช้ถูบ้านเลย
เออมันที่สูงดิแม่นอันไผที่เสื้อไผ อันว่าอันแม่เกียนนานี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาซุ้มไม้มันไม่เส้นนี้แหละเหมาของแม่เฮาที่วันนั้นแหละ เออลองมึงดูมันเป็นที่เสื้อเผลอ เขาก็ที่เสื้ออันแม่นากับอันรองฮิตแล้วเนาะ อันเจ้าของบ้านนี้ ลองมึงถ้าแม่ว่าอย่างนั้น โอ้แต่ กันไปเธอเขาก็บ่มีไปแล้ว